สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะคะ บทเรียนที่นำเสนอพี่น้องช่วงนี้เป็นบทเรียนชุดพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ก็แบ่งปันไปแล้วเจ็ดบท แล้วก็ช่วงนี้อยู่ในบทที่แปดนะคะ พี่น้องจะเป็นบทสุดท้ายของบทเรียนชุดนี้ ในกรณีที่พี่น้องอยากจะฟังหรือว่าสนใจจะฟังตั้งแต่เริ่มต้นบทที่หนึ่งก็เข้าไปฟังได้ที่ YouTube ของคริสตจักรนะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Prakittikun Church Thai หรือว่าไปเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู Prakittikun ขีด ซี เอ จุด ออร์ จี นะคะ ค่ะเราจะอธิษฐานกันก่อนที่จะมาถึงบทเรียนวันนี้นะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนอันล้ำค่าที่พระเจ้าให้ได้มีการศึกษาความจริงในพระวจนะของพระเจ้าในสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรเรียนรู้ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขออวยพรให้บทเรียนนี้เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่ฟังและขอพระเจ้าช่วยเหลือเราให้ได้เข้าใจความจริง อธิษฐานทุกสิ่ง พระเจ้าพระบิดาขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะพี่น้องบทเรียนวันนี้นะคะ เป็นบทเรียนบทที่แปดนะคะ บทที่แปด เป็นบทสุดท้ายของบทเรียนชุดนี้ บทเรียนบทที่แปด หัวข้อของบทเรียนบทที่แปดก็คือภาษาแปลกๆนะคะ ภาษาแปลกๆ คราวที่แล้วก็แบ่งปันไป คือแบ่งปันไปแล้วในตอนที่หนึ่ง เกี่ยวกับคำว่าภาษาแปลกๆนะคะ สิ่งที่เราก็ควรเรียนรู้ ค่ะพี่น้องเรื่องของภาษาแปลกๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรู้สึกความเข้าใจของมนุษย์ แต่ว่าเมื่อพระวจนะพระเจ้าเขียนเอาไว้ เราก็น่าจะมาเรียนรู้ตามหลักแห่งพระวจนะพระเจ้านะคะ ก็คือว่าบทเรียนนี้ข้าพเจ้าก็นำแค่เป็นพื้นฐานมาพอที่จะเข้าใจนะคะ เราเรียนรู้ไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะพี่น้อง เพราะว่าเป็นอะไรก็ตามเป็นคำที่สำคัญในพระวจนะของพระเจ้า ตอนที่หนึ่งก็แบ่งปันไปแล้วภาษาแปลกๆนะคะ ภาษาแปลกๆจาก ตอนแรก ตอนแรกของบทเรียนนี้ก็คือ ภาษาแปลกๆประการที่หนึ่งก็คือภาษาต่างๆหรือภาษาอื่นๆถ้าอ้างอิงจากพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ข้อที่หนึ่งย้อนคืนนิดหนึ่งนะคะ อาจารย์เปาโลบอกว่าแม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีเป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดีแต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง ฉะนั้น เมื่อย้อนดูไปพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลก็เน้นให้รู้ว่าภาษาแปลกๆนี้มีสองลักษณะ ภาษาแปลกๆแรกก็คือหมายถึงภาษามนุษย์ ภาษาที่สองคือภาษาทูตสวรรค์ คราวที่แล้วก็แบ่งปันไปแล้วในภาษาแปลกๆที่เป็นภาษาอื่นๆที่เรียกว่าภาษาอื่นหรือภาษาต่างๆเป็นภาษาที่มนุษย์พูดกันบนโลกนี้ อาจจะเป็นภาษาของแต่ละประเทศแต่ละชนชาติอาจจะเป็นภาษาเผ่าภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่มนุษย์พูดกันบนโลกนี้คงมีหลายภาษานะคะ แต่ว่าถ้าหากผู้ใดก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พูดภาษาแปลกๆที่เป็นภาษามนุษย์หรือภาษาอื่นนี้นะคะ อยากจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเพิ่มเติมก็คือว่าคนที่พูดนะ ไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังพูดอะไรคือไม่ได้เรียนภาษานี้มาก่อน แต่ว่า คนที่ สามารถเข้าใจได้คือเจ้าของภาษา ก็ยกตัวอย่างไปในกิจการบทที่สองข้อที่สี่ ในวันเพนเทคอสเตที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาเหนือ ท่ามกลางสาวกและศิษย์ทั้งหลายในเวลานั้น แล้ว สาวกศิษย์ทั้งหลายก็พูดภาษาต่างๆพูดภาษาต่างๆซึ่งในเวลานั้นนะคะก็มีคนยิวมาจาก ทุกสารทิศบนโลก แล้วก็มีภาษาที่เขาเข้าใจฉะนั้นก็พูดภาษาของแต่ละประเทศ นะคะพี่น้องอันนั้นยกตัวอย่างให้เห็นว่าภาษาอื่นๆหรือภาษาต่างๆนะคะ ค่ะ ก็ ต้องเป็นเรื่องของที่ เราจะมีประสบการณ์เหมือนที่เล่าให้พี่น้องฟังเลยนะคะข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์เรื่องนี้ก็ได้ สัมผัสด้วยตัวเอง เมื่อมีการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไปท่ามกลางพี่น้องไม่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยหรือที่ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง วันนี้เราจะมาอีก ประการที่สองประการที่สอง พูดถึงภาษาแปลกๆที่เป็นภาษาทูตสวรรค์ อืมเป็นภาษาทูตสวรรค์ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะอาจารย์เปาโลก็ยืนยันให้เรา ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อหนึ่งว่า แม้ข้าพเจ้า แม้ข้าพเจ้าหมายถึงอาจารย์เปาโลเองจะพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดีหรือภาษาทูตสวรรค์ก็ดีคืออาจารย์เปาโลก็ยืนยัน ให้ เราจากพระคัมภีร์ข้อนี้เพราะว่า อาจารย์เปาโลเองนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้จึงสามารถนำมาเขียนได้นำมาเขียนได้และอธิบายว่านี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลอยากจะบอกเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนให้รับทราบนะคะพี่น้อง ถ้าภาษาแปลกๆภาษาทูตสวรรค์เนี่ย ถ้าฟังไปแล้ว ถ้าเราฟังไปแล้วนะคะอาจจะเป็นเหมือนว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเหลือเชื่อ ภาษาทูตสวรรค์พูดกันยังไงเราก็ไม่ทราบ ว่าทูตสวรรค์เป็นกฎโกฎ ที่บนสวรรค์ อาณาจักรของพระเจ้าและพูดภาษายังไงเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่ทราบ แต่ว่า เมื่ออาจารย์เปาโลยืนยันเช่นนี้ จากประสบการณ์ของอาจารย์เปาโลเองนะคะพี่น้องในพระธรรมกิจการ ที่พูดถึงเมื่อคริสตจักรเริ่มแรก มีคริสตจักรเริ่มแรกเกิดขึ้นผู้รับใช้พระเจ้า ศิษย์ทั้งหลายก็ได้รับประสบการณ์ในเรื่องนี้ และก็แม้อาจารย์เปาโลเองก็รับประสบการณ์เรื่องนี้ฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะมาเขียนให้รายละเอียดให้เราได้เข้าใจนะคะพี่น้อง ภาษาภาษาทูตสวรรค์นี่หมายความว่า สิ่งที่ทูตสวรรค์เนี่ย พูดกันในสวรรค์ของภาษาของทูตสวรรค์ซึ่ง คนที่พูด คนที่ได้รับการเจิมคนที่ได้รับการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและสามารถพูดภาษาแปลกๆที่ออกมาได้นี่นะคะที่เรียกว่าภาษาทูตสวรรค์นี้คนที่พูดนั้นไม่เข้าใจเลย แล้วคนอื่นเองก็จะไม่เข้าใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่เข้าใจเช่นกันแต่เรามาลองดูรายละเอียดว่าเมื่อ มีการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะคะและมีคนพูดภาษาแปลกๆออกมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์อย่างไรบ้าง มาดู ในพระคัมภีร์กิจการนะคะกิจการก็เป็นกิจการของอัครทูตละ เพราะกิจการก็จะเป็นพระคัมภีร์ที่เขียนว่าการเริ่มต้นคริสตจักรคริสตจักรเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์มีส่วนในการก่อตั้งหรือเริ่มต้นคริสตจักรและตลอดตลอด พระธรรมกิจการก็จะพบ เกือบทั้งหมด เล่มนะคะพี่น้อง ก็จะพบถึงการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์การเจิมพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคริสตจักร ในบุคคลนะคะพี่น้องวันนี้เรามาอ่านดูในกิจการบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งของข้อที่หกนะคะ ขณะที่อโปโล ขณะที่อโปโลยังอยู่ในเมืองโครินธ์ เปาโลได้ไปตามที่ดอนแล้วมายังเมืองเอเฟซัส ท่านพบสาวกสาวกบางคนที่นั่น ที่เอเฟซัสนะคะจึงถามเขาว่าเมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้นท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า เขาตอบว่าเปล่าเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเรายังไม่เคย ได้ยินเลยเปาโลจึงถามเขาว่า ถ้าอย่างนั้นท่านได้รับบัพติศมาอันใดเล่า เขาตอบว่าบัพติศมาของยอห์น เปาโลจึงว่ายอห์นให้รับบัพติศมาสำแดงถึงการกลับใจใหม่แล้ว บอกคนทั้งปวงให้เชื่อในพระเยซูผู้จะเสด็จมาภายหลังคือพระเยซู ให้เชื่อในพระเยซูเมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นเขาจึง รับบัพติศมาในนาม ของพระเยซูเจ้า เมื่อเปาโลได้วางมือบนเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมาลงมาบนเขา เขาจึงพูดภาษาแปลกๆและได้ทำนายด้วย ถ้าสังเกตในพระคัมภีร์กิจการนะคะ ก็จะมีสองบัพติศมาที่พูดถึง เมื่อมีการเคลื่อนไหวของพระเยซูก็จะมีสองบัพติศมาเน้นก็คือบัพติศมาแรกก็คือบัพติศมาของยอห์นบัพติสโตคือบัพติศมาในน้ำสำแดงการกลับใจใหม่ เมื่อมีคนเชื่อพระเยซูนะคะเมื่อคนเชื่อพระเยซูก็สำแดงการกลับใจใหม่โดยการให้บัพติศมาในน้ำเป็นบัพติศมาของยอห์นบัพติสโตซึ่งเวลานั้นอาจารย์เปาโลไปที่ เมืองเอเฟซัสก็พบสาวกบางคนที่นั่น ก็เลยถามว่าถามว่าท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วหรือยัง เขาก็ตอบว่าเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ยังไม่รู้จักเลยเคยไม่เคยได้ยินเลย หมายถึงได้รับบัพติศมาพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ แต่ว่า อาจารย์เปาโลก็ถามว่าที่ได้รับนั้นคือ บัพติศมาอะไรเขาก็บอกว่าบัพติศมาของยอห์น ของยอห์นบัพติสโตคือบัพติศมาสำแดงการกลับใจใหม่บัพติศมาในน้ำ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่า ก็ให้คนทั้งหลายเมื่อรับบัพติศมา เรียบร้อยแล้วสำแดงการกลับใจใหม่แล้วก็บอกให้คนทั้งหลายเชื่อในพระองค์ผู้จะเสด็จมาภายหลังคือพระเยซู ยอห์นก็พูดเช่นนั้นในพระคัมภีร์ Prakittikun นะคะว่ายอห์นให้บัพติศมาในน้ำสำแดงการกลับใจใหม่แต่มีอีกผู้หนึ่งที่มาภายหลังยอห์นผู้นั้นจะเป็นผู้ให้บัพติศมา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้ยอห์นบัพติสโตได้กล่าวเอาไว้ในพระคัมภีร์กิตติคุณนะคะ Prakittikun ฉะนั้นเราจะเห็นว่าบัพติศมาในน้ำสำแดงการกลับใจใหม่และบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระเยซูทรงเป็นผู้ เจิมให้คนเหล่านั้นใครก็ได้ที่รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์และสิ่งที่สำแดงออกมานั้นก็คือในตอนนี้จารย์เปาโลก็ ถามเขาเขาก็บอกว่าบัพติศมาในน้ำของยอห์น เมื่อเปาโลวางมือบนเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนเขา เขาจึงพูดภาษาแปลกๆและได้ทำนายด้วย ฉะนั้นเมื่อ เมื่อเป็นเช่นนั้นจารย์เปาโลก็ เอามือวางให้กับ สาวกและผู้ที่เชื่อ ผู้ที่เชื่อในคริสตจักรเมืองเอเฟซัสนะคะเมื่อวางมือแล้วนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เจิมคนเหล่านั้นที่ จารย์เปาโลวางมือให้ และสิ่งที่ สำแดงออกมาก็คือว่าคนเหล่านั้นได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาก็พูดภาษาแปลกๆภาษาแปลกๆนี้จะไม่ใช่ภาษาต่างๆหรือภาษาอื่นซึ่งภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจเลยนี่หมายถึงการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะและในขณะเดียวกันนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือการทำนาย การทำนายก็อย่างพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เลยนะคะเมื่อรับการเจิมก็จะมีการพูดภาษาแปลกมีการทำนายมีคำพยากรณ์อะไรเนี่ยฉะนั้น พระคัมภีร์ในตอนนี้ก็สำแดงให้เราเห็นเลยนะคะว่าคริสตจักรเมืองเอเฟซัสเป็นคริสตจักรที่ได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็พูดภาษาแปลกๆซึ่งเราเรียกว่าภาษาทูตสวรรค์ มีคนที่อ่าเป็นเป็นภาษาที่เราไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่คนเหล่านั้นกำลังพูดอยู่ แต่ทีนี้นะคะเรามาดูอีกอันหนึ่ง ซึ่ง กล่าวถึงภาษาแปลกๆภาษาแปลกๆนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบบอกว่า และให้อีกคนหนึ่งทำการอิทธิฤทธิ์ต่างๆและให้อีกคนหนึ่งเผยพระวจนะได้และให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆและอีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆและให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้แปลภาษานั้นๆได้ ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโลก็เขียน ถึงคริสตจักรโครินธ์ ถึงคริสตจักรเมืองโครินธ์ เพราะว่าคริสตจักรเมืองโครินธ์ก็เป็นคริสตจักรที่เจริญเติบโตและมี การ ใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณมากเลยทีเดียว แล้วก็ได้รับการเจิมอย่างรับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะก็มีการ พูดภาษาแปลกๆการทำนายมีของประทานมากมาย ฉะนั้นในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบได้ อาจารย์เปาโลได้เขียนให้เรารู้ว่าภาษาแปลกๆก็ยังเป็น ลักษณะของ หนึ่งในจำนวนของประทานฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าก็ได้แบ่งปันไปแล้วนะคะเรื่องของประทานฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับผู้ที่เชื่อทุกคน และหนึ่งในจำนวนของประทาน ฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นในพระคัมภีร์ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบก็มีคำว่า พูดภาษาแปลกๆให้คนหนึ่งทำอิทธิฤทธิ์ให้คนหนึ่งเผยพระวจนะได้และอีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆและอีกคนหนึ่ง พูดภาษาแปลกๆได้และให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้ ฉะนั้นเราจะเห็นในตรงนี้นะคะว่าการพูดภาษาแปลกๆของทูตสวรรค์เนี่ย ที่เรียกว่าภาษาทูตสวรรค์เนี่ยจะต้องมีคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ที่มีของประทานในการแปลภาษา จึงจะเข้าใจได้จึงจะเข้าใจได้ แล้วการบางครั้งคนที่พูดเอง บางครั้งคนที่รับ เจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพูดภาษาแปลกบางครั้งคนนั้น ก็พระเจ้าก็ให้คนนั้นก็สามารถแปลในสิ่งที่ตัวเองพูดหมายถึงว่าเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดอยู่ และหรือว่าถ้าไม่ใช่เช่นนั้นก็จะมีอีกคนหนึ่งที่มีของประทานในการแปล ภาษาแปลกๆนั้นนะคะทำให้เข้าใจว่าคนนั้นกำลังพูดอะไรกำลังพูดอะไร พี่น้องที่รัก ในเรื่อง ความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณในเรื่องภาษาแปลกๆเนี่ยนะคะพี่น้องเป็นความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณจริงๆนะ ในประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนที่บอกพี่น้องไปแล้วนะคะว่าข้าพเจ้าเองนั้น รับเชื่อเมื่ออายุสิบสี่ปีแล้วก็สิบหกปีก็รับบัพติศมา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตั้งแต่เวลานั้นสิบหกปีสิบหกปีอายุสิบหกปีนะคะพี่น้อง ก็มีประสบการณ์ ตลอดเวลาในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าก็มีประสบการณ์ ได้พบเจอได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็น บทเรียนเกี่ยวกับบทเรียนที่ข้าพเจ้ากำลังนำเสนอพี่น้องอยู่นี้นะคะในการ สัมผัสในการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็มีการพูดภาษาอื่นๆภาษาต่างๆและภาษาแปลกๆและโดยเฉพาะ ในภาษาแปลกๆนี่นะคะที่พูดในคริสตจักรหรือพูดที่ไหนก็ตามเมื่อพระวิญญาณเจิม ภาษาแปลกๆภาษาทูตสวรรค์นี้คุณจะไม่ได้เข้าใจเลยคุณจะไม่เข้าใจแต่ว่าคนที่พูดสามารถแปลเองได้และคนที่ พูดแปลเองไม่ได้ก็จะพระเจ้าก็จะให้มีอีกคนหนึ่ง ในคริสตจักรในชุมชน นั้นๆมีของประทานในการที่จะแปลทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้คนได้เข้าใจว่าคนนี้กำลังพูดเรื่องอะไรนะคะส่วนใหญ่ภาษาแปลกๆที่พูดกันนี่นะคะไม่ว่าภาษาอื่นๆภาษาต่างๆหรือภาษาแปลกๆของทูตสวรรค์ สิ่งที่พูดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยกย่อง ยกย่องสรรเสริญยกย่องสรรเสริญพระเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นคำสรรเสริญนะคะหรือ ถ้ามีภาษาแปลกๆบางอย่างก็จะมีการทำนายเหมือนที่คริสตจักรเอเฟซัสนะคะภาษาแปลกๆพูดแล้วก็มีการทำนายมีคำพยากรณ์ไปด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ พระคัมภีร์กล่าวถึงนะคะฉะนั้นพี่น้องที่รักอยากจะบอกพี่น้องอย่างหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องที่แปลก เป็นเรื่องที่ อาจจะคิดว่าไม่สำคัญนะคะเพราะว่าสำคัญเพราะว่าตามประสบการณ์ส่วนตัวในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าก็เห็นถึงการ ต่อต้านเห็นการต่อสู้ของหลายๆคนที่ เมื่อได้เรียนหรือได้ฟังเกี่ยวกับคำว่าภาษาแปลกๆจริงๆแล้ว เราไม่น่าจะ ต่อสู้เนาะเราไม่น่าที่จะต่อสู้เพราะว่านี่เป็นคำสอนในพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำสอนในพระวจนะพระเจ้าเราก็น่าจะเรียนรู้ เราก็น่าจะเรียนรู้และถ้าจะให้ดีก็คือการอธิษฐาน ขอ ประสบการณ์จากพระเจ้านะครับข้าพเจ้าก็เชื่อในว่าพระเจ้าจะให้เราผู้ที่สนใจนั้นได้รับประสบการณ์ในเรื่องนี้นะคะฉะนั้น สำหรับ ภาษาทูตสวรรค์ นะคะที่พูดถึงภาษาแปลกๆภาษาทูตสวรรค์นี่ก็เป็นบทเรียนที่มีความสำคัญนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ ตอนที่สองวันนี้ ข้าพเจ้าก็จะหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเรา จะหยุดเพียงแค่นี้ก่อนแต่ว่าจะมา อธิบายในตอนที่สามต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง ภาษาแปลกๆที่อาจารย์เปาโล จะแนะนำให้เรารู้ว่ามีความสำคัญอย่างไรและ การดำเนินชีวิตโดยการใช้หรือว่าการพูดภาษาแปลกๆนั้นเป็นอย่างไรมีความสำคัญกับคริสตจักรหรือการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือชีวิตส่วนตัวมากน้อยแค่ไหน ค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็ขอ หยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะก็หวังว่าบทเรียนวันนี้จะเป็นบทเรียนที่ทำให้พี่น้องได้เข้าใจบ้างเนาะเกี่ยวกับพื้นฐาน ของการศึกษาเรียนรู้ในบทเรียนเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะค่ะพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับ วันเวลาที่พระเจ้าให้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนอันล้ำค่าที่พระเจ้าประทานให้ขอพระเจ้าอวยพรให้บทเรียนนี้เกิดผลเป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ค่ะพี่น้องคะสวัสดีนะคะพบกันในตอนที่สามนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ